มีโอกาสมีเวลาเสาร์อาทิตย์ก็ให้เวลาตัวเองบ้าง ไปทุ่มรอดล้มรอดตายในชีวิตที่มาผ่านมาระลึกลองดูซิระลึกกลับไป ทุ่มเทรอดล้มรอดตายอารมณ์ความรู้สึกที่คิดนึกขึ้นมาเอิบอิ่มอบอุ่นชุ่มชื่นชุ่มเย็นเป็นสุขมีอะไรบ้างอันนั้นแหละคือสมบัติของตัวเราเอง การกระทำบำเพ็ญชีวิตที่ผ่านมานั่นแหละ การกระทำคำที่พูดของตัวเองที่ผ่านมานั่นแหละคือสมบัติของตัวเราเองแล้วมีอะไรบ้างระลึกนึกขึ้นมาเอิบอิ่มอบอุ่นชุ่มชื่นชุ่มเย็นเป็นสุขมีบ้างไหมแล้วมีตัวประกันไหมว่าเราตายนี้เราจะไม่ลงทางต่ำมีสักขีพยานประกันตัวเองหรือไม่ว่าเมื่อเราตายจิตออกจากร่างเราจะไม่ไปเปิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก ไม่มีใครอยากไปแล้วมีสักขีพยานประกันได้ไหมว่าเราจะไม่ไป ฉะนั้นมีโอกาสมีเวลาที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้ จะได้แก้ไขปรับปรุงตัวเองใหม่ ถ้างั้นหมดโอกาสนะ ให้การบำรุงรักษาใดๆในโลกการบำรุงรักษาใจนี้เราเป็นเยี่ยม ธุระภาระอันอื่นเราไม่ทำมีคนทำแทนแล้วนะ มีแต่คนแย่งกันนะตำรวจทหารกัปตันรถไฟแย่งกันเป็นแย่ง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 ตลอดเวลา แต่ตรงนี้มีแต่คนเพิกเฉย เวลาจวนเจียนคับขันมาหาที่พึ่งไม่เจอมีแต่คนครวญคราง และไม่มีใครช่วยใครได้ด้วยนะอันนี้เรียกว่าอริยทรัพย์คือช่องทางดำเนินทางจิตใจไม่มีใครช่วยใครได้เลยนะ นอกจากเราต้องช่วยขวนขวายด้วยตัวของเราเอง นั่นแหละอยากให้พวกเราเข้าใจเราชาวพุทธถ้าเราจะหยุดทุกข์เราก็ต้องมีความเข้าใจ ไม่ใช่ว่าพุทธในทะเบียนบ้านเฉยๆพุทธมานาน ทำไมพุทธทำไมไปโผล่ตรงที่มันทุกข์นะพุทธอะไรนะ ตรงไหนมันทุกข์เราทำไมถนัดโผล่ ทำไมถึงโผล่แล้วทำไมถี่จัง ระลึกนึกขึ้นมาอารมณ์ทำไมเสียดแทงหัวใจตัวเอง ให้ถือว่าเป็นธุระเป็นภาระจำเป็นกับตัวเองนะในการทนุถนอมบำรุงใจตัวเองมีการให้ทานเป็นเนืองนิด จิตเอิบอิ่มอบอุ่นชุ่มเย็นเป็นสุขเลี้ยงจิตเลี้ยงใจตัวเอง ให้ถือว่าเป็นธุระเป็นภาระอันจำเป็นกับเจ้าของนะเหมือนเราไปทำงานเราเห็นแต่ธุระภาระภายนอก สิ่งที่มันสำคัญจริงๆกับหัวใจไม่มีใครช่วยเราได้กับทอดธุระเนี่ย ธุระอันอื่นเรากลับไปเป็นแทนเป็นธุระแทนลูกแทนผัวไปหมด ธุระตัวเองกลับไม่ค่อยทำหรือว่าไม่เห็นความสำคัญแล้วเอาไว้อดควรตอนจะตาย เอาไว้อดควรตอนสุดท้ายว่าไม่มีใครเห็นใจไม่มีใครเข้าใจเรา อดควรบุญน้อยวาสนาร้อยแต่เวรแต่กรรมชอกช้ำ ช้ำทั้งชอกทั้งช้ำพอใจแล้วหรือเอาจะเอานั่นหรือเป็นที่พึ่งนรกเป็นๆนั่นน่ะ นั่นแหละมีโอกาสมีเวลาจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง มีโอกาสจะได้ปรับจะได้ปรุงจะได้เปลี่ยนจะได้แปลง ด้วยบุญนั่นแหละถึงนี่ได้มา คุณนกมาเห็นมาด้วยกำลังจิตของทุกวันนี้มันมีสื่อมีช่องทางที่จะไปเชื่อมสัมผัสกับจิตแต่ละดวงแต่ละดวงอย่างองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมอธิษฐานอาจารย์อธิษฐานไว้ว่าพระพุทธองค์ทรงปรารถนาหรือว่ามีความพุทธประสงค์เช่นใด ลูกหลานใกล้ไกลจะบันดาลมาก็สุดแท้จะพระองค์จะได้เผยแพร่พระศาสนา ฉะนั้นตัวเรานี่แหละอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เสียมันไงหรือมองไงดอกพี่น้องเอ๋ยมีโอกาสมีเวลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกลับมาวันนี้กลับไป สิ่งที่เราจะทนุบำรุงรักษาใจตัวเองได้ง่ายๆคืออย่าปล่อยจิตปล่อยใจให้เคว้งคว้างอ้างว้างว้าเหวและเดียวดาย อย่าปล่อยจิตทะเลถลายเล่ร่อนและเหเล่ร่อนไปตามอารมณ์ต่างๆจดจ่อต่อเนื่องกับคำบริกรรมก็ดีกว่าเราจะไปคิดไปนึกแล้วมันเสียดแทงหัวใจตัวเองมานานแล้วจนชำนาญนี่ไม่ใช่หรือ และบ่นเพ้อลำพันทุกข์ยากลำบากมาโดยตลอด ปรับซะเปลี่ยนซะเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจตัวเอง เดินยืนนั่งนอนพูดทำดื่มคิดจะเยื้องจะย่างเหยียดแขนกูตั้งสติเข้ามาและลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ปฏิบัติได้ตลอดเวลาเรียกว่าอากาลิโกอากาลิโกพุทโธ ดังดังภายในใจ พุทโธ ดังดังภายในใจแล้วว่าคิดดังดัง คิดดังดังภายในใจเพื่อจะดึงจิตที่มันละเหเร่ร่อนที่ฟุ้งที่ซ่านไปทั่วสามแดนโลกธาตุคิดปรุงแต่งเรื่องอดีตคิดปรุงแต่งเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเป็นปั่นปั่นป่วนป่วนแล้วมาบอกว่าเจ้าของสายปัญญา ปั่นอย่างปั่นถูกปั่นยากกันดิ ปั่นป่วนมันเล็บข่วนหัวใจเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา ยินดีแล้วพอใจแล้วหรือ นั่นก็ตั้งจิตตั้งใจฝากเป็นฝากตายมาวันในวันนี้แจ้งเกิดให้เจ้าของเกิดว่าพุทโธเป็นตัวยังไงพุทโธ ให้ดังๆคิดดังๆภายในใจให้ได้มีหลักมีเกณฑ์ก็ดีกว่าจะปล่อยจิตปล่อยใจไล่เหเร่ร่อนสร้างเรื่องสร้างราวเผาลนตนเองอยู่ตลอดเวลา เตลิดไปเผาคนข้างเคียงอีกต่างหาก เห็นไหมล่ะไฟกองเดียวไม่ขีดก้านเดียวระเบิดที่เดียวลุกลามทั่วบ้านทั่วเมือง